สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมวันนี้ก็พามาชมไก่ตอนเย็นๆครับผม ลูกเจี๊ยบให้ข้าวอยู่ครับผม นี่ครับผมไก่น้อย อากาศร้อนๆเดี๋ยวมาชมเสียงครับผม ชมเสียงอยู่มีอยู่หนึ่งสองสาม ที่เอามาใหม่ครับผม เอามาใหม่ น่าได้ยินเสียงแล้วครับผม แล้วครับผม เสียงกระชากลากตัด เป็นไก่น้อยครับผมเสียงขันขึ้นเหมือนไก่แก่ครับผม ไปชมเสียงใกล้ๆครับผม เดี๋ยวผม ไปดูตัวใกล้ๆ แต่ละตัว มาชมเสียงไกลๆครับผม นั่งไกลๆเพื่อให้เขาขัน นี่ครับผมเสียงกระชาก ชมเสียงก่อนเดี๋ยวผมให้ไปดูตัวใกล้ๆครับผม อากาศร้อนมากครับผมสี่ห้าโมงเย็นแล้วก็ยังร้อนอยู่ แดดร้อนเปรี้ยงๆนี่ครับผมชมตัวเดี๋ยวให้ผมไปดูใกล้ๆสามตัว เสียงประดู่ครับผม ตัวแรกซ้ายมือ ซ้ายมือขันครับผม นี่เสียงกระชากลากตัด ตัดครับผมเสียงตัด สีฟาน โอ้ตีปีกอย่างแรงครับผม พอขันขึ้น ตัวนี้ก็มาครับผม มาดูขันครับผม น่า สวยครับผมเสียงสวย แจ๋ว นี่เสียงกระชากครับผม ตัวนี้ไก่หนุ่มนะผมนะ ตัวที่ขันขึ้นตะกี้นี่ ตัวนี้ก็ชนปีน้องไก่อายุประมาณปีครับผม แล้วก็ปลาดูก็เหมือนกันครับผม ชมเสียงไกลๆครับผม อากาศร้อนนะผมกินหญ้าตอนเย็นๆ เอาน้องไก่ออกมากินหญ้าครับผม อาบน้ำเที่ยง มาดูปูครับผม ตัวนี้พี่ใหญ่เลย โอ้จะวิ่งเลยครับผม เสียงก็ได้ยินนะผมเดี๋ยวให้ไปดูชมตัวใกล้ๆสวยๆครับผม เริ่มจากตัวแรกนะผมนะเอาตัวนี้ก่อน นี่ อากาศร้อนนะผมยังร้อนอยู่ บึงกาฬร้อนมากครับผม นี่ผมเสียง สวยๆครับผม ตัวแรก นะว่าแต่ขันขึ้นครับผมไก่น้อยเข้ามาเล่นด้วยเลย มาดูตัวที่สองครับผม นี่ครับผม สวย ดูห่างครับผม ตัวที่สองนะผมนะ เสียงกระชากลากตัด สวยๆครับผม กุ๊ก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  กุ๊ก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  เสียงก็ได้ยินครับผมขึ้นต้นแล้วครับผม ถ่ายขึ้นต้นเสียงก็ได้ยินแล้วผม สีออก สีส้มครับผม สวยๆดูไก่น้อยเข้ามาหาครับผมเต็มเลย ชอบครับผมว่าแต่กุ๊ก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 แกก็เดินมาหาครับผม ไก่น้อยเดินมาหาเลย กุ๊ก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 ดูครับผม กุ๊ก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  สวยงามครับผมสวยงามสีฟาน นู่นไก่น้อยมาเล่นแล้วผม อากาศร้อนๆกินหญ้าผมเอาดูตัวที่สามครับผมตัวสุดท้าย เป็นปลาดูครับผม อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วผมนะตัวที่สาม เดี๋ยวรอให้เขานิ่งกันผม ชอบตัวไหนก็สนใจก็สอบถามได้ครับผมพูดคุยกันได้พูดคุย ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปดกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยโอเคครับผมคลิปนี้ก็ ให้ชมเพียงแค่นี้ครับผม กดรับชมก็ขอให้ร่ำๆรวยๆครับผมมีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดชาติครับผมโอเคครับผม ก็ชมไก่น้อยไก่น้อยกำลังมาครับผมกุ๊ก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 อากาศร้อนนะผม กุ๊ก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 ไก่ก็เหนื่อยครับผม หน้าบ้านครับผมนี่คือหน้าบ้านนะผมนะให้กินหญ้าครับผม ทุกเย็นตอนเย็นครับผมตอนเช้าก็อยู่ในตะข่ายครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับที่รับชม